อสงไขยต้นสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะป้ายแดงแบบ เอ้ยไม่ใช่ ป้ายชมพูท่านผู้ชมกัดชมพู ป้ายเขียวนะท่านผู้ชมค่ะนี่มีต้นมาแบ่งด้วยนะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะฝ้ายมีคลิปดีๆบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมค่ะใคร ดูอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาข้างล่างให้ฝ้ายรู้หน่อยนะกำลังจะอยากรู้ว่า คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างของประเทศไทยเนาะเพราะฝ้ายอยู่เพชรบูรณ์นะคะ จะมีคนที่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อะไรกันบ้างนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีสวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ คืออสงไขยนะท่านผู้ชมอันนู้นคือต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีไซส์แบบ ตั้งแม่มาแบ่งปันด้วยนะคะ รวมไปถึงต้นไซส์ตั้งแต่129 บาทก็มีมาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ป้ายทุกต้นนะท่านผู้ชมค่ะอสงไขยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมความงามของที่ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม สวยจริงๆเนาะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ฝ้ายมีบอนสีไม้ด่างไม้ป้ายมา แบ่งปันนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูขอบเขตก่อนเนาะทางด้านนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบอนสี กระถาง5กระถาง6ท่านผู้ชมค่ะแววมายุราก็มีบอนสีสีเหลืองก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะวันนี้มีไม้ด่างไม้ป้ายสวยๆนะคะมณีล้อมเพชรณเมืองนนท์เนาะเกาะเกร็ดเดี๋ยวฝ้ายไปให้ดูขอบเขตกันก่อนนะท่านผู้ชมไม้หลักสิบหลักร้อยก็มีนะคะ นี่ท่านผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายก็มีนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งกันก่อนเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมตู้นี้จะเป็นไม้หลักสิบหลักร้อยก็มีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวฝ้ายให้ดูขออนุญาตให้ดูขอบเขตของแต่ละตู้ก่อนนะคะท่านผู้ชมจะได้ตัดสินใจถูกว่าวันนี้เราชอบไม้ตัวไหนเนาะก็จะได้ ดูไว้ว่าวันนี้มีไม้ที่เราต้องการอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ตู้นี้นะคะอับสรสวรรค์รัศมีเงินพรหมพิมานก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟแจ้งเหมือนเดิมเนาะสำหรับค่าจัดส่งนะคะจัดส่ง แบบเหมาๆเลยนะคะมีปลายทางทั่วประเทศปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะ50 บาทเหมาๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีรอบส่งวันนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อมาเร็วนะคะ ก็ส่งทันวันนี้ก็ส่งให้วันนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครจะสะดวกวันไหนก็แจ้งไฟได้ตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวฝ้ายมาเริ่มให้ที่อสงไขยทางด้านนี้เนาะเผื่อท่านผู้ชมเนี่ย ท่านใดที่มีแล้วหรือยังไม่มีนะคะแล้วอยากสะสมตัวนี้นะคะก็อสงไขยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฝ้ายรู้สึกว่า มันสวยจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับถ้าใครชื่นชอบหรือว่าสนใจนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 ที่ไฟขึ้นไว้ให้นะหรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ QR code ที่ไฟขึ้นไว้ให้เนาะ หรือถ้าใครสะดวก add ไลน์แบบเพิ่มเบอร์โทรนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0931670128 นะคะแต่ไอ้เบอร์ 093 เนี่ยโทรไม่ติดเนาะ add ไลน์ได้อย่างเดียวแต่ 0864096617 เนี่ยโทรได้นะคะแต่ว่า add ไลน์ไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะโทรมาสั่งได้เลยนะคะวิธีการก็เหมือนเดิมค่ะถ้าใครไม่สะดวก add ไลน์ก็โทรมากลิ้งกลิ้งน้องฝ้ายสนใจต้นนี้ต้นนั้นนะคะฝ้ายก็จะรวมยอดค่าส่งให้เนาะแล้วท่านผู้ชมก็ แจ้งที่อยู่มาได้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมจะส่งให้แบบไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะจังหวัดใกล้เคียงกับเพชรบูรณ์เนี่ย 1-2 วันก็ถึงแล้วนะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าไกลหน่อยทางใต้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เกิน3วันนะคะ นะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อสงไขยเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะคะอสงไขยฟอร์มนี้นะคะ129 บาทนะคะ129 บาทท่านผู้ชมเลือกได้นะคะหรือใครอยากได้150นะคะ150ก็จะเป็นทรงนี้นะคะก็คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนั่นแหละท่านผู้ชมไฟคัดให้นะคะ129กับ150 บาทป้ายทุกต้นนะคะท่านผู้ชม แต่ว่านะคะถ้าใครอยากเอาไปปลูกรวมกันวันนี้ฝ้ายมีโปรดีๆให้เนาะปกตินะคะจะเป็นโปรสำหรับ129เนาะถ้าซื้อ2อัน2กระถาง เอาไปกระถางละ120 บาทนะคะถ้าใครซื้อคู่เนาะ เอาไปกระถางละ120 บาทนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อคู่นะคะ แล้วอสงไขย ฟอร์มนี้ล่ะน้องฝ้ายขายยังไงนะคะอันนี้นะท่านผู้ชมคะไซส์ตั้งแม่หน้าสวยๆเลยเอาไปที่350 บาทนะคะ350 บาทกระถางที่1ท่านผู้ชมคือหน้าชมพูเลยท่านผู้ชมป้ายเขียวด้วยนะคะฟอร์มแบบล้นกระถางเอาไป up กระถางได้เลยนะคะ กระถางที่1นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้คืออสงไขยนะคะอีกกระถางหนึ่งแต่ฟอร์มไม่เต็มเท่าฝั่งนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่เสียเปรียบกันท่านผู้ชมเพราะว่าหน่อเขางอกมาแล้ว1หน่อนะคะเห็นไหมคะ หน่องอกมา1หน่อเอาไป350 บาทเท่ากันนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะใครชอบฟอร์มเต็มนะคะฟอร์มใหญ่ก็เอาไปรอลูกเขานะคะ350กระถางที่1เนาะ อันนี้350กระถางที่2นะคะมีลูกออกมาแล้วท่านผู้ชมนี่ลูกเขาเห็นไหมคะ ลูกเขาก็ยัง ต่อมานะคะ มาที่ทางด้านนี้ท่านผู้ชมมงกุฎจักรพรรดินะคะใครมีเจ้าจักรพรรดิแล้วนะคะแต่ยังไม่มีมงกุฎจักรพรรดินะคะ นี่ค่ะเป็นบอนด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะมีหลายกระถางอยู่เหมือนกันนะเอาไป120 บาทนะคะ120 บาทสำหรับมงกุฎจักรพรรดินะคะ อันนี้คือมงคลมณีนะคะติดด่างมาแล้วนะ มงคลมณีกระถางที่1เอาไป100 บาท แต่กระถางที่2เนี่ย โตกว่านิดนึงท่านผู้ชมเยอะอยู่ท่านผู้ชมไป120 บาทนะคะ ค่อยๆไล่เนาะเดี๋ยวไฟค่อยๆไล่ อันนี้ไม้เก่านะคะนางวิชุดานะคะนางวิชุดาเอาไปที่100 บาทนะคะ วาสุกี้นะคะมีแค่กระถางเดียวเอาไป100 บาทเหมือนกัน มาท่านผู้ชมเดี๋ยวไฟมาไล่ให้ที่ทางนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปไม้หลักสิบคือพอตู้นี้ปุ๊บไฟ จะไปไม้หลักสิบให้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมคละกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมหลักสิบหลักร้อยคละกันไปเนาะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมพญาหงส์บอนเก่านะคะอันนี้คือเป็นไซส์ที่เนี่ยค่ะหน้าโตขึ้นมาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นบอนที่ใบแหลมหน่อยนะท่านผู้ชมนะคะสำหรับพญาหงส์เนาะก็ใบจะแหลมๆหน่อยนะคะกัดสีส้มๆนะคะ ถ้าต้นเล็กแบบนี้ท่านผู้ชมอันนี้ขอคนรับได้นะคะเพราะเขาอยู่ในกระถาง3เอาไปอัพกระถาง4ได้เลยนะคะ พญาหงส์นะคะเอาไปที่กระถางละ90 บาทนะคะ90 บาทเนาะ สำหรับสายที่แบบเป็นบอนแบบเก่านะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะโตมาจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะถ้าต้นแบบนี้นะท่านผู้ชมอันนี้โตขึ้นมาหน่อยนะคะ จะมีประมาณ2กระถางแบบนี้เอาไปที่150 บาทนะคะ150 บาทเนาะ ถัดมาทางนี้ค่ะท่านผู้ชมชมพูพาน คลองเมืองป้ายนะคะเห็นไหมคะ อันนี้เอาไปที่กระถางละ150 บาทเนาะกระถางที่1นะคะ ชมพูพานป้ายนะคะ150 บาทกระถางที่2นะคะ ค่อยๆไล่ไปให้นะท่านผู้ชมใครสนใจเนาะเทพเทวฤทธิ์ป้ายนะคะ180 บาทนะคะเดี๋ยวไฟไล่ไปให้ฝั่งนี้ อันนี้ท่านผู้ชมดาลิกานะคะติดด่างมานิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ติดด่างมานิดหน่อยนะเอาไปที่200 บาทนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะติดด่างมานิดนึง200 บาทนะคะต่อไปมณีล้อมเพชรแผงด่างนะคะอันนี้คือเป็นหน้าแผงนะท่านผู้ชม แต่ว่าความโตมาก็คือสวยมาก นะคะก็เป็นคือเขาด่างสวยมากท่านผู้ชมอ่ะ นี่ค่ะ ไซส์นี้ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้เลือกกระถางได้เนาะ อันนี้นะคะด่างสวยนะ แต่ฟอร์มจะเล็กกว่า2กระถางข้างหลังหน่อยนะคะท่านผู้ชม สำหรับกระถางนี้นะคะมณีล้อมเพชรกระถางที่1เนาะ เอาไป400 บาทนะคะ400 บาทกระถางที่1ท่านผู้ชมมันสว่างแสบตาเลยเนาะแบบว่าสะท้อนเลยอ่ะ อันนี้นะคะ450 บาทเนาะ450 บาทฟอร์มโตมาหน่อยนะคะ450 บาทกระถางที่1นะคะ อันนี้450 บาทกระถางที่2ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่สวยมากนะคะ เกาะเกร็ดท่านผู้ชมอันนี้กระถาง5แล้วแหละท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดด่างสวยๆนะคะเอาไปที่200 บาทนะคะ200 บาทเนาะ อันนี้คือศึกษาศาสตร์นะคะท่านผู้ชมอยู่ในกระถาง5แล้วนะคะ ต้นละ200 บาทนะ200 บาทนะคะมีอยู่2กระถางเนาะ ท่านผู้ชมกระถางนี้โตขึ้นมาหน่อยเอาไป220 บาทนะคะ อันนี้220อันนี้200นะคะ อันนี้นะท่านผู้ชมณเมืองนนท์นะคะหน้าแผงนะคะ กระถางนี้เอาไป250 บาทนะคะ250 บาทนะเมืองนนท์หน้าแผง แต่อีกกระถางหนึ่งนะคะอัพกระถางไปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ด่างฮาร์ปเลยนะคะณเมืองนนท์กระถางนี้นะเอาไป350 บาทนะคะ หน้าแผงนะท่านผู้ชมเกาะเกร็ดกระถางนี้ท่านผู้ชมเอาไป200 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเพชรเมืองนนท์นะคะใครชอบบอลด่างแบบ ด่างเวอร์นะท่านผู้ชมเอาไป200 บาทนะคะ200 บาทนะ ต่อไปค่ะนำโชคเดี๋ยวไฟอันนี้ให้ก่อนเทพเทวาท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ในกระถาง3เอาไปอัพเอานะท่านผู้ชม เทพเทวาป้ายนะคะเทพเทวาป้ายเอาไปที่150 บาทนะมีแค่กระถางเดียวนะคะ อันนี้เท้าลำไพป้ายนะคะเอาไป90เนาะ อันนี้นำโชคท่านผู้ชมนำโชคป้ายนะคะฟอร์มแบบ ฟอร์มตะมุตะมิเลยท่านผู้ชมเอาไป200 บาทนะคะ200 บาทเนาะ ต่อมาค่ะแววมายุราวันนี้ไฟมีแววมายุราไซส์ตั้งแม่มาด้วยแหละท่านผู้ชมแต่อันนี้ก็ถือว่าโตนะ อันนี้ก็ถางละ100นะคะท่านผู้ชมโตมาเขาจะกัดสีชมพูนะคะ เนาะ100 บาททุกกระถางนะคะสำหรับแววมายุราเนาะเดี๋ยวไฟ เอากระถางไซส์โตให้ดูนะท่านผู้ชม นี่ค่ะใครอยากได้ไซส์ตั้งแม่นะคะ ท่านผู้ชมกัดชมพูแบบนี้เอาไป150 บาทนะคะมีแค่2กระถางเท่านั้นนะ นี่ค่ะจะกัดแบบนี้นะคะแววมายุรากระถางละ150 บาทเนาะ ท่านผู้ชมมาทางนี้นะคะอันนี้คือมหาชัยป้ายนะคะฟอร์มสวยๆเลยกระถาง5แล้วท่านผู้ชมเอาไปที่250 บาทนะคะมีแค่กระถางเดียวนะคะ มหาชัยนะคะป้ายแดงสวยๆเลยเนาะ อันนี้นะคะเทเวศนฤมิตนะคะเทเวศนฤมิตอยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทอันนี้บัวหิมะท่านผู้ชมก็คือเขาไม่ป้ายนะคะ ถ้าป้ายจะเป็นบัวสวรรค์อันนี้ไฟเอาไปที่90แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะฟอร์มสวย อันนี้ค่ะ โชคล่ำซำค่ะใครตามหาโชคล่ำซำอยู่อันนี้ไฟอัพกระถางไปแล้วเนาะท่านผู้ชมกระถาง5กระถาง6แล้วเนาะ โชคล่ำซำนะคะมีหลายกระถางนะ กระถางละ250 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือโชคล่ำซำนะคะท่านผู้ชมกระถางแบบสวยๆเลยนะคะเต็มๆเลยท่านผู้ชม ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ อันนี้จะต้นเล็กลงมาหน่อยแต่ว่าสวยมากท่านผู้ชม250 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมใครชอบงานลูกไม้นะคะอันนี้ลูกไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมลูกไม้ด่างนะคะเอาไปที่200 บาทนะ ลูกไม้ด่างอันนี้ท่านผู้ชม ลูกไม้ด่างกระถางที่1นะเพราะว่าเรามีลูกไม้ด่าง2แบบนะคะวันนี้เนาะ อันนี้ลูกไม้ด่างกระถางที่2ท่านผู้ชมบอกฝ้ายว่าน้องฝ้าย อันนึงอ่ะมันลูกไม้ด่างสีกัดจุดแดงเนาะส่วนอีกอันนึงมันลูกไม้ด่างกัดชมพูนะคะ อันนี้ก็ไป200 บาทนะคะลูกไม้ด่างนะคะกระถางที่1ท่านผู้ชม อันนี้ลูกไม้ด่างกระถางที่2นะคะท่านผู้ชมด่างแสบตามาก แต่ฝ้ายส่งให้แบบตะกร้าอยู่แล้วท่านผู้ชม ต่อมานะคะ นภาพันดาวเนาะนภาพันดาวท่านผู้ชม มี2กระถางนะคะนภาพันดาวกระถางที่1นะคะ นภาพันดาวกระถางที่1อันนี้เอาไป200นะคะ200 บาทท่านผู้ชม อันนี้ฮาร์ปเลยท่านผู้ชม นภาพันดาวอันนี้เอาไป250เนาะ สวยๆเลยนะคะ นำโชคตัวนี้ก็200เหมือนกันท่านผู้ชม ตะมุตะมิป้ายสวยๆเลยนะคะ อันนี้เทพสายรุ้งท่านผู้ชม เทพสายรุ้งนะคะ อันนี้เอาไปที่150 บาทนะคะ ส่วนอันนี้หน้าแผงท่านผู้ชม150 บาทใครจะเก็บทั้งสองหน้าเลยก็ได้ท่านผู้ชมต้นละ150 บาทเนาะ แต่เดี๋ยวไฟพาไปดูไม้หลักสิบก่อนนะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมไฟมาตัดให้ที่ไม้เก่ากันก่อนเนาะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะสหัสเดชะ สหัสเดชะก็มีแค่กระถางเดียวท่านผู้ชมเอาไปต้นละ70 บาทนะ ม่วงมงคล70 บาทนะคะ คือมันมีแค่ไม่อย่างละไม่กี่กระถางนะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมเล่าปีนะคะอันนี้มีแถมไปนี่น่าจะเป็นลูกของลุงทวีนะท่านผู้ชม เล่าปีท่านผู้ชมบอนเก่านะคะเอาไป150 บาทนะมีแค่กระถางเดียวนะคะ อันนี้นะคะคือ ท่านผู้ชมอันนี้คือจันฉายเนาะจันฉายมีหลายกระถางนะคะเอาไปกระถางละ70 บาทเนาะ70 บาทท่านผู้ชม อันนี้คือน่าจะเป็นอันนี้เพชรบ้านปทุมท่านผู้ชมเนาะถ้าไฟจำไม่ผิดมีแค่กระถางเดียวเขาจะกัดสีชมพูสวยๆแบบนี้ค่ะใบหนานะคะ70 บาทเนาะ เอาไปราคาแบบอันนี้คือเพชรพันล้านท่านผู้ชมต้นโตมาก เนาะ เพชรพันล้านก็ไป70 บาทนะคะ นี่ค่ะ70 บาทต้นสูงๆเลยนะคะรู้สึกว่าจะมีหลายอยู่ อันนี้นะคะคือ สีเบญจรงค์ไทยนะคะอันนี้เอาไป100นะท่านผู้ชม100 บาทมีต้นเดียวนะคะ พระยาพันวังค่ะท่านผู้ชมพระยาพันวังมีประมาณ3กระถางโตมาจะกัดหน้าแดงอย่างเงี้ยท่านผู้ชมแล้วก็ใบจะพลิ้วๆหน่อยคือสวยมากนะคะ เอาไป70 บาทนะคะ ชัยชนนะคะมีแค่กระถางเดียวท่านผู้ชม แต่ว่าเขาป้ายมาแค่ใบเดียวนะคะ70 บาทนะ กุมภกันนะคะท่านผู้ชมกุมภกันต้นนี้โตๆเลย70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้คือจอมทัพท่านผู้ชมหลงมากระถางเดียวนะคะ70 บาทเนาะ อันนี้สอนรักนะคะสอนรักแต่ว่าเขาแผงท่านผู้ชมใครอยากเก็บหน้าแผงคือใครมีหน้าปกติอยู่แล้วค่ะมันจะเป็นพื้นขาวใช่ไหมคะอันนี้หน้าแผงจะออกเขียวๆก็แปลกอีกแบบนะท่านผู้ชมเนาะมีลูกด้วยเอาไป70 บาท นะคะ อันนี้นะคะซากุระท่านผู้ชม70 บาทมีแค่กระถางเดียวนะคะ อันนี้เงินแสนแต่เป็นเงินแสนที่แบบท่านผู้ชมต้นเบอเริ่มเทิมเลยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะไฟขอที่100 บาทแล้วกันเนาะ100 บาทนะคะอันนี้รุ่งทวีค่ะบอนกาบนะคะใบแบบ เรียกได้ว่าเขามีความมนถ้วยท่านผู้ชมคือมันแบบ มีความแบบสีขาวสวยมากท่านผู้ชมอันนี้เอาไปต้นละ100นะคะมีอยู่3กระถางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะ สวยจริงๆนะคะ อันนี้สุขีบจัดทับค่ะสุขีบจัดทับเอาไป100 บาทนะท่านผู้ชมมีแค่2กระถางเนาะ ฟอร์มแบบ เต็มฟอร์มแบบสวยๆเลยนะท่านผู้ชมต้นแบบโตๆเลยนะ อันนี้ลูกไม้นะคะแม่เขาเป็นผสมกับลูกไม้กับนางวิชุดานะท่านผู้ชมเอา ไปลองเปิดหน้าดูนะท่านผู้ชมใครมีวิชุดาอยู่แล้วหรือว่าชอบลูกไม้หน้านี้นะคะก็เอาไป70 บาทนะ เศรษฐีสุพรรณยังมีนะท่านผู้ชมนะไฟโปรให้อยู่ที่90เนาะมีหลายต้นอยู่อีกตู้หนึ่งเนาะไฟไม่ได้เอามานะคะ อันนี้นายทองเหม็นค่ะไม้จอมท่านผู้ชมไม้จอมนะคะเขาจะสร้างหัวเร็วกัดสีสวยนะคะต้นละ200นะคะเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเทพอักษราด่างนะคะแต่ว่าขอคนรับได้นะ ใบมันมีใบเตรียมร่วง1ใบนะคะก็จะเหลือ3ใบแต่ว่าความด่างเขานี่สวยนะท่านผู้ชมเอาไป100 บาทนะคะ กระถางละ100 บาทเนาะ ต่อมาค่ะตะวันชิงภพไม้แยกหน่อค่ะ ดำเงียบๆเลยค่ะท่านผู้ชม100 บาทนะคะ ดำผสมกับน้ำตาล อันนี้เจ้าสาวนะคะท่านผู้ชมเจ้าสาวเอาไป300นะคะต้นโตๆนะคะตั้งแม่กันไปเลยท่านผู้ชม อันนี้คือยักษ์ปักหลั่นท่านผู้ชม แต่ว่าหน้ามันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันน่าจะแผงหรือเปล่า นะคะ แต่ว่ามันสวยเนาะท่านผู้ชมใครมียักษ์ปักหลั่นแล้วนะคะ ที่ปกติเขาจะป้ายอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะป้ายอย่างนั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมันน่าจะแผงแต่ก็สวยอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะสำหรับหน้านี้100นะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครอยากซื้อคู่ท่านผู้ชมมันสวยนะ โตมาสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะกัด นี่ค่ะ ถ้าเป็นหน้านี้แต่เขาจะเริ่มกัดป้ายไปเรื่อยๆนะคะ เนาะบางอันก็ยังไม่เต็มฟอร์ม เอาไปต้นละ200นะท่านผู้ชมเนี่ยโตๆเลยนะคะ นี่นะอันนี้1ใบ1หลอดแต่ว่าคือหน่ออวบเลยนะ200ค่ะท่านผู้ชม เนาะ อ่ะเดี๋ยวต่อมาค่ะท่านผู้ชมเมืองใหม่ เมืองใหม่ต้นนี้กระถางนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะ มี2ต้นในกระถางค่ะท่านผู้ชม เมืองใหม่ต้นโตๆใบกลมๆนะคะ เอาไป200 บาทค่ะท่านผู้ชม200 บาท ขุมทองเนาะไฟเอามาเซลให้อยู่ที่90เนาะ ลูกค้าที่รับไป100ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่า100นะคือไฟคัดฟอร์มไป คือเราจะคัดฟอร์มไปหมดแล้วเนาะท่านผู้ชมอันนี้90 บาทนะคะ90 บาทก็เหลือแค่3กระถางเองท่านผู้ชมจากขุมทองนะโอ้โห40กระถางได้มั้งท่านผู้ชม นะต้นละ90นะคะ เอาไปปลูกดูนะท่านผู้ชมใบหนานะคะแล้วกัดสีสวยนะคะ อันนี้แบบ สุดๆนะคะธิดาแม่กลองนะคะธิดาแม่กลอง90 บาทนะจ๊ะ อึ๊บท่านผู้ชมเดี๋ยวไฟพาไปดูไม้ป้ายตรงนู้นเนาะ ท่านผู้ชมมาตู้นี้กันบ้างนะคะ อันนี้คือไม้ป้ายนะคะพรหมพิมานนะคะ ฟอร์มนี้นะคะ3กระถางนะคะ มีแค่3กระถาง ต้นละ150ทุกกระถางนะคะสำหรับฟอร์มนี้นะ150 บาท9ทับค่ะ9ทับด่างค่ะท่านผู้ชม9ทับด่างเอาไป150นะคะ มีอยู่แค่2กระถางเนาะ มีอยู่แค่2กระถางนะต้นนี้หลอดใหม่กำลังออกแล้วท่านผู้ชม ต่อมานะคะ องค์หญิงทอฝันเหลือกระถางสุดท้ายเท่านั้นท่านผู้ชม150 บาทนะคะ อันนี้ซับพูนผลนะคะ ซับพูนผล300 บาทนะคะ มหาราชไซตั้งแม่ต้นใหญ่นะท่านผู้ชม เนาะใครมีมหาชัยแล้วก็ลองเอามหาราชไปปลูกคู่กันนะคะ300 บาทนะคะ อันนี้ช้อนซับท่านผู้ชมมีแค่กระถางเดียวใบแบบถ้วยมากท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะช้อนซับเอาไป200 บาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวเนาะ เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ไฟกำลังเซลให้นะคะ อันเนี้ย รัศมีเงินพรหมพิมานอับสรกระถางละ90นะคะ เพราะว่า100ไฟคัดไปแล้วนะคะ อันนี้เอาไป90นะคะ เนี่ยท่านผู้ชมเอาไปต้นละ90นะ สำหรับพรหมพิมานอับสรสวรรค์รัศมีเงินนะคะ เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวได้ฟอร์มนั้นแล้วฟอร์มใหญ่เนาะ 9 ทับต้นนี้ก็150 บาทนี่ค่ะ แต่ยังไม่ได้อัพกระถางอันนี้อยู่ในกระถาง3อันนี้ท่านผู้ชมขา อันนี้คือสีกาญจนาพิเศษนะท่านผู้ชมเจน1เนาะเจน1อันนั้นเอาไป100 เดียวนะคะ เจน2ก็มีท่านผู้ชมใครสนใจก็ถามได้เนาะ เจน2อ่ะเดี๋ยวไฟให้ดูเลยหน้าจะชมพูท่านผู้ชมเห็นไหมคะ2ใบนั้นเนาะต้นละ300 บาทนะคะ ท่านผู้ชมขานางมณีวาสนา นางมณีวาสนามีแค่2กระถางนะคะเป็นบอนตัวหนึ่งที่โตมาแล้วหน้าสวยมากแล้วก็ใบหนาท่านผู้ชมมีความใบหนามีความด่างนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ฝ้ายชื่นชอบนะท่านผู้ชมใบมันหนามันจะไปโซนๆแบบแล้วมันเลื่อมท่านผู้ชม มันแบบทรงใบมันคล้ายๆดาราเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ดาราเนาะ แต่ว่ามันจะมีความแบบ เลื่อมๆนะคะเคลือบๆมันๆนะท่านผู้ชมเอาไปกระถางละ180 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ180เนาะ หนุมานประสานกายท่านผู้ชมเหลือ2กระถางท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะกระถางที่1อันนี้ฝ้ายขออนุญาตเลยท่านผู้ชมลดให้เพราะว่าอะไรหนึ่ง มันป้ายไม่เยอะเท่าที่ฝ้ายขายไป390นะคะปกติไซส์เนี้ยฝ้ายขายไป390นะคะท่านผู้ชมจริงๆอ่ะมีลูกค้าสั่งมาแล้วใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยฝ้ายก็เอาอีกต้นนึงให้ไปต้นที่มันป้ายเยอะๆนะคะ แต่ว่าทีเนี้ย เนาะอันนี้ฝ้ายก็ เอามาเซลให้ละกันนะคะท่านผู้ชมนะคะคนที่ได้390 บาทไปไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่า2กระถางนี้เห็นไหมคะว่ามันป้ายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็ป้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะ ต้นนี้เอาไป350 บาทนะคะ350 บาทกระถางที่1นะ ขออนุญาตเอามาเซลให้นะคะต้นนี้ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ350 บาทกระถางที่2ก็ลดไป40 บาทท่านผู้ชม นู่นต้นใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้นารีบูรพาเนาะสวยจังเลยนะคะไฟยังไม่ได้ แยกหน่อยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะต้นนี้ โอ้ไก่สมพงษ์ฝ้าย อ่ะ ท่านผู้ชมขาเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้ละกันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ฝ้ายลืมไปเลยว่าจะถามท่านผู้ชมซะหน่อยว่า ท่านผู้ชมเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่าฝ้ายก็สงสัยเนาะว่าคืออย่างฝ้ายเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์เนาะแล้วท่านผู้ชมเนี่ยชมคลิปนี้จากจังหวัดอะไรของประเทศไทยกันบ้างนะท่านผู้ชมว่าใครจะอยู่เหนือใต้ออกตกกันบ้างนะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ก็ยัง สามารถไปส่งไปถึงได้ทุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะแล้วก็เพื่อนๆใน YouTube ก็จะได้ดูด้วยว่ามีใครบ้างนะคะ ที่ดูกันอยู่ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์ที่มันแบบเป็นรูปถูกใจนะคะ กดแชร์นะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมด้วยกันนะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ก็คือกดติดตามไว้นะคะท่านผู้ชมคะคลิปฝ้ายก็จะได้เด้งตลอดนะคะเนาะ เดี๋ยวฝ้ายจบไปกลับอสงไขยต้นโตแบบนี้เลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าสีเขาเนี่ยบาดตาบาดใจมากเลยท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ใครดูจบคลิปบ้างนะคะ คอมเมนต์1ให้ฝ้ายหน่อยค่ะท่านผู้ชมจะมีคนดูจบคลิปไหมนะเพราะวันนี้คลิปค่อนข้างยาวนะคะท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ